นี่คือพระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่า พิมพ์ซุ้มตัน หลังยันต์นะทรหด บางคนเรียกว่านะกินไม่รู้สิ้น จัดสร้างปี พ.ศ. 2505 เป็นพระเนื้อผงคุกลัก จุดสังเกต ขอบข้างต้องเรียบแบบนี้นะครับ ขอบข้างเรียบตามแบบฉบับของพระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่า มีทั้งแบบปิดทองและไม่ปิดทอง บางองค์บรรจุกริ่ง จะสังเกตเห็นด้านล่างสังเกตเห็นร่องรอยการบรรจุกริ่ง มีทั้งแบบบรรจุกริ่งและไม่บรรจุกริ่งนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 2-3 หมื่นบาท ท่านใดมีพระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่าทุกรุ่น ร้านบ้านพระแท้ยินดีรับเช่านะครับ